ชื่นใจ ชื่นใจดูนี่หน้าคนเลี้ยงแมวนะคะ หน้าคนเลี้ยงแมวกับหน้าแมวเหมือนกันเลย หน้าแมวกับหน้าคนเลี้ยงแมวหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย เย็นชื่นใจเย็นชื่นใจ สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
ลา อะไรอะไร
สวีดัสสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาจับน้องแมวเหมียวอาบน้ำกันนะจ๊ะ
ชึบ
หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว บายบายเขาสิคนอาบ คนอาบบายบายค่ะหนูหนาวแล้วนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หนูหนาวแล้วนะ หนูหนาวแล้วนะ หนูหนาวแล้วนะ
ขอสบู่หน่อย
นี่นี่นี่แชมพูเนี่ย
นี่เลย จึ๊บ
หนูหนาวแล้วนะ
เช็ดตัวให้ไม่หนาวหรอก
พี่ขิงหนูหนาวแล้วนะเร็วๆหน่อยหนูหนาวแล้วนะ เอาห่างถังลงมาหน่อยเออ เร็วๆนะ หนาวแล้วนะ
มาล้างหน้าล้างหน้าพอเลยล้างหน้าพอเลย
ล้างหน้าด้วยเหรอ ล้างหน้าด้วยเหรอล้างเท้าด้วยล้างเท้าด้วย ล้างเท้าด้วยล้างเท้าด้วย ลาดทั้งลาดหัวด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาเอาเอาลาด ลาดอีกจุกนึง โอ้เย็นเย็นไปเช็ดตัว
ทาข้างหลัง
เช็ดเช็ดตัวให้หนูด้วย เช็ดตัวให้หนูด้วย
ชึบ เฮ้ย
ชื่นใจ ชื่นใจดูนี่หน้าคนเลี้ยงแมวนะคะ หน้าคนเลี้ยงแมวกับหน้าแมวเหมือนกันเลย หน้าแมวกับหน้าคนเลี้ยงแมวหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย เย็นชื่นใจเย็นชื่นใจ มาเช็ดกันต่อมาเช็ดกันต่อดูซิจะหล่อแค่ไหน แผลโดนกัดแผลเบลอเลย หอมหรือยังหอมหรือยัง สะอาดหรือยังคะ สะอาดหรือยังคะ อื
ไหน
ม และหอมแล้ว ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อาบน้ำเสร็จก็มาอาบแดดต่อ นี่ นี่พึ่งแดดหน่อยนะ พึ่งแดดพึ่งแดด
เออปลาทู
พึ่งแดดพึ่งแดด พึ่งแดดพึ่งแดด โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะน้องปั่นนะน้องปั่น ชื่อน้องปั่นนะนางสาวนางสาวปั่น <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้าแล้วไว้เจอปั่นกันในคลิปหน้านะจ้า